สวัสดีครับส.สมบูรณ์รุ่งเรืองยางยนต์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวล้อนะครับ เป็นล้อ COSMIS Type-R gran turismo ครับ ตัวนี้เป็นสเปคพิเศษนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่ามันพิเศษยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นะครับ กว้าง 8.5 offset อยู่ที่ 35 นั่นเองนะครับ โหตัวนี้สเปคดีมากๆเลยนะครับ ก็สเปคที่เหมาะสำหรับล้อตัวนี้ก็น่าจะเป็นพวกรถตัวเตี้ยทั้งหลายนะครับ กระบะตัวเตี้ยทั้งหลายนะครับ แล้วก็รวมถึงรถตู้ด้วยนะครับ รถตู้สเปคนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ กว้าง 8.5 off 35 นะครับ ล้อ COSMIS Type-R gran turismo นะครับ เป็นสไตล์แบบว่าล้อมี offset นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดของล้อนะครับ นี่ฮะ COSMIS Type-R gran turismo นะครับ ก็นี่ฮะสัญลักษณ์ Type-R gran turismo นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดนะครับ จะพยายามถ่ายให้สมจริงมากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นด้าน offset ของล้อนะครับ นี่ฮะสัญลักษณ์ Cosmic Racing นะครับ เป็นล้อ 6 ก้านนะครับผม เดี๋ยวดูด้านขอบล้อนะครับ ว่างานมันเนียนขนาดไหนนะครับ ก็จะพยายามเก็บทุกรายละเอียดนะครับ เพราะว่ามันจะมีลูกค้าที่ว่าไม่สะดวกเดินทางนะครับ ผมก็จะพยายามถ่ายให้ครบนะครับผม นี่ด้าน offset นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านรูน็อตด้วย รูน็อตเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวดูด้านหลังกันว่าเป็นยังไง ย้ำสเปคอีกทีนะครับ ตัวนี้เป็น Type-R นะครับ gran turismo ขอบ 18 กว้าง 8.5 นะครับ 6 รู 139.7 นะครับ offset อยู่ที่ 35 นะครับ ให้ดูด้านหลังล้อนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ ตัวนี้สเปคเป็นขอบ 18 8.5 นะครับ เห็นชัดเลย แล้วก็ offset นะครับ ด้านนี้เป็น 35 นะ เห็นไหมครับ แล้วก็ max load อยู่ที่ 820 kg นะครับ หรือ 820 กิโลกรัมนะครับ 820 กิโลกรัมนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Made in Thailand นะครับผม แล้วก็ให้ดูด้านหลังล้อนะครับ ปกติล้อจะไม่ค่อยเก็บรายละเอียดมามากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าล้อตัวนี้นะรายละเอียดสูงมากๆนะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ เก็บมาสวยมากเลยนะ คือปกติล้อจะไม่ค่อยเนียนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ให้ความสำคัญกับด้านหลังล้อ มากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อ ก็เป็นสเปค 8.5 เท่ากันหน้าหลัง 4 วงเลยนะครับ รถที่ใส่ได้ก็จะเป็นพวก Isuzu ตัวเตี้ยนะครับ ที่จะเหมาะนะ เพราะว่ามันจะไม่ล้นเลย แล้วก็พวกกระบะตัวเตี้ยด้านทั้งหลายนะครับ ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ที่เป็น6รู139.7 แล้วก็เป็นรถตู้ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใส่กับยางขอบ 18 ได้หลายสเปคนะ ก็ใครที่อยากได้แบบยางหนาก็ใส่ได้เลยครับ 50 25 50 2555 นะครับ หรือยางบางนะครับ 265 อะไรพวกนี้นะครับ 265 35 265 40 27 อะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ แนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่อยากให้ล้อล้นนะครับ ก็แนะนำเป็นล้อ COSMIS Type-R gran turismo นะครับ ก็ล้อนะครับ ถ้าท่านซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านผมหรือว่าร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับของ COSMIS นะครับ ก็จะมีรับประกันให้นะครับ รับประกันโครงสร้าง 6 ปี แล้วก็สีอีก 6 เดือนนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อผ่านร้านก็ได้นะครับ ก็จะได้รับประกันนะครับ ขอให้เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับแต่ถ้าซื้อผ่านร้านก็จะได้รับประกันไปนะครับผม ก็ข้อมูลต่างๆนะครับ ผมจะแปะไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ใครอยากให้ทำล้อตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ